ไม่ได้อืมคือเราสองคนทำงานกันเยอะมากก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้ติดตามรายละเอียดแบบเชิงลึกขนาดนั้นแต่ว่าก็เหมือนเห็นผ่านๆค่ะว่ามีแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบเกิดอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
ใช่ อืม อืมใช่ ใช่
ในปีของเราที่เราเคยประสบพบเจอมาประสบการณ์มันเป็นยังไงในกองประกวดวันแรกมันต้องมวลมันเป็นยังไง
โห สนุกมาก <laughs>
ใช่ ๆคือวันนี้เรา เรา เราแต่งหน้ากันใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ เราก็ยังพูดถึงว่า เอ่อ เหมือนวันก่อนแนทไปงานกับน้องแอนนาเสือมา แล้วน้องแอนนาเสือ แอนนาเสือบอกว่าพี่แนทตอนนี้เขาประกวด Miss Universe แล้วนะ แนทบอกว่าโอ้จริงเหรออะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างแนทเนี่ยยิ่งไม่ค่อยได้ ได้ติดตาม ส่วนมากจะอัปเดตจากทางน้ำตาล แต่ว่าช่วงเนี้ยพอเราทำงานเยอะมากขึ้น เราก็ไม่ได้อัปเดต real time แต่ทุกคนสามารถแบบให้ข้อมูลเราได้นะคะ
อืม
แต่รู้มาเป็นนิดๆว่ามีดราม่า
<laughs>
แต่ถามว่าดราม่าคืออะไร แบบว่าใครทะเลาะกับใครหรือมีเออ
จุดกำเนิดคืออะไรยังไง
อันเนี้ยเราไม่รู้แต่ถ้าถามว่าวันเข้ากองวันแรกของเราเป็นยังไง
เออ happy มาก
happy มากแล้วก็รู้สึกว่าทุกคน nice friendly แล้วก็ได้ทำ
ใช่แล้วเขาต้อนรับอย่างดีแบบดี่
ใช
มากๆดีมากๆจริงๆเพราะว่าอย่างตัวตาลเองตัวตัวตาลเองไปที่ฟิลิปปินส์ใช่ไหมเขาก็จะเป็นแบบเป็นประเทศที่เขาชอบนางงามอยู่แล้วเขาก็จะมีการต้อนรับเราแบบเยอะมากๆแล้วก็แล้วก็ดูแลได้ดีมากเลยค่ะกินอิ่มทุกมื้อ
อืม อืม ใช่ เหมือนกัน
จริง <laughs>
ใช่ค่ะ ของแนทไปอ่าลาสเวกัสค่ะ อเมริกาค่ะ ก็แน่นอนว่ากิจกรรมเนี่ยก็เยอะ ของกินก็เยอะมากๆนะจำได้ว่ากินไก่งวงทุกวัน แล้วเขาก็คือเอาของกินมาล่อช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างจะอบอุ่นค่ะแต่พอรู้ว่าเหมือนพอมาบ้านเราแล้วพอมีกระแสดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็รู้สึกว่าอาจจะเกิดการเข้าใจผิดหรือเปล่า หรือว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารค่ะ
อืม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 
ใช่ แต่ว่าผู้พี่สามารถให้ข้อมูลเราได้นะคะ ว่าแบบว่า
เกิดอะไรขึ้น
เออ เกิด เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อัปเดตล่าสุดก็น่าจะ
น่าจะ
น่าจะไปด้วยไปได้ต่อไปต่อได้
<laughs> อ๋อไปต่อ
อืม
ไปไปต่อหมายถึงไปต่อไหนคะ
ไป
ประกวดต่อ
อ๋อประกวด
ไปต่อประกวดต่อประกวดต่อลูกประกวดต่อล่าสุดประกวดต่อได
อ๋อ
อ๋อ
้ เออพรุ่งนี้เปิดตัว
อ๋อหมายถึงว่าแบบยังประกวดกันต่อ
ใช
อื
่
อ๋อ
ม
อย่างอย่างอย่างมันมีเคสในกรณีที่เขาเอาอ่าคาสิโนออนไลน์มาให้นางงาม
อืม
อืมอืม
โปรโมทที่ในประเทศไทยซึ่งมันผิดกฎหมายในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
อืม
น้ำตาลกับแนทมองว่ายังไงบ้างคะ
อืม
โอ้
ของแนทนั้นคือแนทรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยเวลาที่เราไปประกวดประเทศไหนเนาะคือจริงๆเหมือนเราก็ต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองนั้นในในความรู้สึกแนทนะแต่ถ้าถามว่าถ้าดิวมาเป็นสปอนเซอร์อะไรเงี้ยแนทแค่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาทางผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่ต้องจัดการกันเองเพื่อไม่ให้ใช่เพื่อเพื่อไม่ให้แบบส่งผลกระทบกับตัวนางงามเองเพราะว่าเราในฐานะผู้เข้าประกวดอะไรเงี้ยค่ะเราก็อยู่
อืม อืม เราก็คุยกันเองเนาะอืม
under ผู้บริหารแล้วก็ผู้ที่ถือหุ้นต่างๆซึ่งเราไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจเนาะในการทำอะไรค่ะ
อีกทีหนึ่ง ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่พอมาบ้านเราเนี่ยก็รู้สึกว่าแค่ปรับให้มันเหมาะสมกับประเทศไทยเมืองไทย
อืม
มากกว่าอืมจะได้ไม่เกิดปัญหา
จริง ใช่ใช่เพราะจริงๆแล้วคือเรื่องของการถ่ายสปอนเซอร์เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นของทุกที่อยู่แล้วทุก่ที่ตอนที่ตันไปที่ฟิลิปปินส์ตันก็ต้องถ่ายสปอนเซอร์ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่า
ใช
เออมัน
ไอ
สปอนเซอร์มีอะไร
คืออะไรอ่ะ
อันนั้นคืออะไร
ใช่
เออ
เรามันคืออะไรที่เขาให้มาเราก็ทำตามหน้าที่ของเขาของเขาอะไรอย่างเงี้ยของเราแล้วก็ที่อย่างที่เขาบอกเรา
ใช่ อืม
แสดงว่าตอนที่ไปประกวดเราก็เจออะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันปะ
มา ก็ไม่นะ
แต่แบบเซอร์ไพรส์ของแนทคือแบบเออ สปอนเซอร์เป็นโอ้ไม่ได้ของฟรีอะค่ะ แบบว่าที่ม้วนผมเอ่อ
อ๋อ เออเออ
เออ
makeup ใช่ไหม แล้วก็ขนมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้าเซอร์ไพรส์ของตาลก็คือเหมือนตอนแรกมีรายชื่อที่จะได้ไปตรงนี้ แต่ไม่ได้ไปแค่นั้น เออแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้น
อืม
ถ้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราสามารถปฏิเสธได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราก็ไม่รู้ไงว่าเขาดีลกันมายังไงเพราะว่า
เออ
ใช่
เราก็อยู่ในฐานะของการที่เป็นผู้เข้าประกวดใช่ไหมเพราะเรามันก็เหมือนมีกิจกรรมต่างๆ
มันพูดยากนะ
ที่เขาต้องจัดสรรมาถ่ายสปอนเซอร์ เพื่อให้สปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย เราก็มันอยู่ที่การพูดคุยของทางข้างบนมากกว่า
ใช่
เออ
ว่าเขาจะคุยกันมายังไง คุยกันหรือเปล่าแค่นั้น
ใช่
ที่ผ่านมามันเคยมีปรากฏการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยนางงามแบ่งแยกกันเป็นแบบว่า ภูมิภาคไหมอย่างละตินเอเชีย
แบ่งแยกภูมิภาค
ยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
ก็
อืม
มัน
จริงๆเขาก็อยู่ตามความที่เขารู้สึกว่าสบายใจมากกว่าค่ะเพราะว่าบางคนคืออย่างเอเชียอย่างเงี้ยบางคนเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรือ
อืม
หรือเขารู้สึกว่าการที่อยู่กับเอเชียด้วยกันรู้สึกอบอุ่นมากกว่า หรือว่ารู้สึกปลอดภัยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่กับทางเอเชียฝั่งละตินก็ไม่ได้แบบว่าพูดภาษาอังกฤษได้ทุกคนเขาก็จะเหมือนพูดฝั่งภาษาละตินของเขากันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่ารู้สึกร้ายแรงขนาดนั้น
อืม
เพราะว่ามันก็อยู่ที่เหมือนเหมือนเหมือนเรากลุ่มเพื่อนอะอะพอเรามีเพื่อนกลุ่มนี้เราก็จะอยู่กลุ่มนี้แต่แต่นั่นหมายไม่ได้หมายความว่าเราจะคุยกับคนอื่นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ในฐานะที่เราแบบเป็นผู้ ผู้เฝ้ามองแล้วกัน
อืมอืม
ปีนี้มันแบบวุ่นวายเยอะเราแอบเป็นห่วงไหม สำหรับสำหรับ
คือในเรื่องของข้อมูลแบบเชิงลึกอะในเรื่องของความวุ่นวายอะคือเราแบบไม่ไม่รู้ว่าจริงๆมันเกิดปัญหาภายในอะไรบ้างค่ะ
เออ
คือเราก็เลยไม่รู้ว่าปัญหาตรงเนี้ยมันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ทำให้มันไม่ได้ไปต่อไหมหรือจะได้ไปต่อหรือเปล่า
อืม
แต่ในฐานะแบบคนที่ผ่านการประกวดมาอย่างแนทกับน้ำตาลน่ะเราก็ส่งใจเชียร์ไม่ว่าจะเป็นสายสะพายไทยแลนด์แล้วก็แน่นอนว่านางงามอะที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอยากส่งกำลังใจให้มากกว่า
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้หอบแค่แบบของมาไม่ได้หอบแค่อ่าความฝันมาแต่เขาแบบหอบ passion อันยิ่งใหญ่ของการเป็นผู้หญิงของการประกวด Miss Universe อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูก
ซึ่งมันเป็น goal แล้วก็สำคัญมากๆ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการประกวด Miss Universe อะค่ะ เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่นางงามสามารถแบบมีพื้นที่ในการแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยเราอยากให้มันเป็น safe zone มากกว่าอืมเนาะ
ใช่ ถูก อืมเพราะว่าจริงๆแล้วคือ Miss Universe เนี่ยคือค่อนข้างที่จะ freedom ในเรื่องของการการพูดมากกว่าด้ว่ย
ใช
แล้วก็เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะว่า empowering women เพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาจะพูดหรือเขาจะสื่อสารหรือเขาจะอธิบายอะไรอ่ะเราก็ต้องรับฟังเขาด้วยเหมือนกันอะไร
ใช่
เออ
ใช
อย่างเงี้ยค่ะ
กระแสมันรายวันมากแนทน้ำตาล
่ เดี๋ยวเราต้องติดตามกระแสละ
ติดตาม ติดติดตามกันบ้างไหมทันไหม
คือ
คือ
สำหรับพวกเราสองคน
มัน
คือเอาจริงนะพวกหนูอะทำงานเช้ายันเย็นยันมืดเมื่อคืนนี้เสร็จกันเสร็จงานกันตีหนึ่งกว่าเราก็เลยยังไม่ได้
เออ เออเออ
ถึงบ้านตีสองอืม
แบบว่า มานั่งอัปเดตเลยคือมันพอถึงเวลาก็ป๊อกป๊อกป๊อกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ปกติเสพไหมเสพเสพข่าวนางงามไหม
ปวดหัว
คือไอเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าคนอยู่หน้าบ้าน
คือหนูโดนดราม่าเยอะไง
เออเออ
หน้าบ้านไง
จนหนูรู้สึกเบื่อแล้วแล้วหนูก็แบบไม่เสพละขนาดไม่เสพนะ
ใช่
เออ
ยังเอาหามาให้เลย
ก็ยังวน
เออใช
เออ
ไม่แต่ทุกปี่ เราก็จะแบบเชียร์กันแบบว่าสุดๆอะไรอย่างนี้
ใช
ใช่ใช่เพราะว่าคือหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเนาะ
่
เออ
คือเราในฐานะเจ้าภาพละกัน เราต้อนรับทุกคนด้วยความอบอุ่นดีกว่าแล้วส่วนปัญหาเนี่ยให้ทางผู้ใหญ่เขาเป็นคนจัดการเองเพราะว่าตัวฐานะนางงามเนี่ย
อืม ถูกต้อง
เอาจริงๆเราบางทีเราอาจจะไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจบางเรื่อง แต่ว่าถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัย หรืออะไรที่ไม่เหมาะสมแนทเชื่อว่าเราสามารถพูดได้แล้วก็
เราสามารถพูดได้เนาะ
protect ตัวเองได้ค่ะ
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะปกป้องตัวเองได้อืม
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
น้ำตาลอยากบอกอะไรไหม
เหมือนที่พี่แนทบอกเลยคือจริงๆแล้วตันว่ามันก็อยู่ที่การคุยกันมากกว่าค่ะถ้าสมมุติว่ามันไม่มีการคุยกันอ่ะมันก็จะทำงานที่สเปะสปะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะทำทุกอย่างให้มันเข้าใจกันแล้วไปผ่านโกลไปผ่านโกลไปตรงนี้ไปด้วยกันแล้วเอ่อให้ทุกอย่างมันจบออกมาด้วยสวยอ่ะก็คือต้องคุยกันค่ะอืม
ใช่ อืม จริงค่อยๆคุยกันสบายๆ เพราะว่าจะได้มีสิ่งดีๆเนาะ
แล้วก็อืมใช่ก็ขอขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายละกันอืม
มีแอบเล็งตัวเต็งอะไรไว้กับเขาบ้างไหมแบบ
อันเนี้ยตัวเต็งกันอยู่สองคนเนี่ย
ไม่เยอะ เต็งกันอยู่
คือตอนนี้เต็งกันเองคือเบอร์ไปหมดแล้ว
เออยังไงวันวันๆชมกินแต่ของส้มกัน
ใช่ก็นี่ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยไปเปื่อยค่ะ
ไม่เอาไม่กิน
อ้าว
เพราะว่าพอดีเราเปิดบริษัทคู่กันค่ะ
อุ้ย
บอกชื่อเข้าไปบอก
ก็เลย
บอกชื่อเข้าไป
ชื่อเข้าไป
เออ
รวยคู่สิรออะไรจำกัด
น้ำ
จริงปะเนี่ย
จริง
น้ำตาลเป็นคนตั้งแล้วคิดดูตอนนั้นไปจดอ่ะคือแนทไป
จดจริงปะเนี่ย
แนทไปจดเองแล้วเสร็จแล้วพนักงาน
เออ
ออกเสียงอีกทีหนึ่งครับได้บอกรวยคู่ซีรออะไรจำกัดค่ะแน่ใจนะครับชื่อนี้เพื่อนหนูมันตั้งค่ะมันตั้งได้จริงไหมคะเขาบอกว่าจริงครับคนเราต้องฝันให้ยิ่งใหญ่ไปก่อนครับอะไรก็แบบโอเครวยคู่ก็รวยคู่
เออ เออ
ใช่น้ำตาลเป็นคนตั้งค่ะ
เลิศมากดูหมอหรือเปล่า
ไม่ได้ดูเลยค่ะเพราะว่าถ้าดูหมอคงไม่ได้เปิดแน่นอนก็เลย
ไม่ได้ดู ใช่ จ้างงานเราสองคนได้นะขยันหมั่นเพียรอดทนสวยแล้วก็มีความสามารถ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะทำงานเจ็ดสิบสองชั่วโมงพร้อมรับงานค่ะแนทน้ำตาลทำอะไรสามารถไปดูติดตามได้เลย
เออ มีฟังก์ชันไหนบ้างครับรวยรวยคู่อะไรนะ
เออทำอะไรบ้างอะไร
รวยคู่สิรออะไร
สามารถทำได้ทุกอย่างเลยค่ะปกติจะขายสวยตลอดค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
โอ้ย
เรารับงานในทุกประเทศเออประเทศ
ประเภท
ประเภทประเภท
ประเทศด้วย
เรารับงานได้ทุกประเทศ
ประเทศด้วย
ที่ถูกกฎหมาย
แล้วก็ทุกประเภทที่ถูกกฎหมายค่ะแล้ว
ถูกต้อง
เออ
ก็รับรีวิวอาหารก็รับเพราะว่าเรากินเก่งมากๆรับทำอาหารพวกเราก็ทำนะคะเพราะพวกเราก็
แฟชั่นแต่งหน้าเครื่องสำอางสกินแคร์เสื้อผ้าเอ่อเครื่องนอนเอ่อปัจจัยสี่ได้หมดเลยค่ะ
ใช่ หมด ได้หมด และล่าสุดเรานะรับยาย้อมผมเราย้อมจริงๆด้วยค่ะรับสระผมนะคะแล้วก็ทำทุกอย่างนะคะรับรองว่าคุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนอย่าลืม
จริง ถูกต้องค่ะ
เลิศ
แนทน้ำตาลทำอะไรนะคะ
จ้างแนทน้ำตาลคุ้มแน่นอนค่ะ
ตัวตัวสะกดตามตัวเลยไหมหรือว่าตัวสะกดชื่อบริษัทอะตามตัวเลยไหม
อะไรคะ ตามตัวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรสะกดพิสดารนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่ต้องบวน
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณน้ำตาล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ะ
ค่
ะ
ไอ insert แม่แป๊บนึงไม่เอาดึงเอาไปเลย
ะ